ยาวตัดสั้นต่อแต่ถ้าไม่พอก็ไปหาซื้อมาสิ <laughs> แต่ถ้าต้องการขุดขุดจกจกก็ต้องตันทศพลนะครับนะ <laughs> อ่ะ มา วันนี้ก็มาเคลียร์ลิงนะครับนะมาปรับดิน เทคอนกรีตข้างบ้านนะครับแล้วก็ขุดบ่อเกิดบ่อบำบัดด้วยนะครับนะ ตรงนี้ก็จะมาขุดอ่า อ่ะตรงจุดนี้ก็เป็นบ่อบ่อบำบัดนะครับ ส่วนอีก ด้านขวาก็เป็นบ่อเกิดนะครับ เจอของดีก็ให้แล้ว <laughs> เป็นไง <laughs> ตอนแรก ช่างก็บอกเอาลงสามวงว่างั้นนะ อ่าสามวงก็เมตรห้าสิบใช่ไหม <laughs> ลงไปได้แค่เมตรยี่สิบเท่านั้นเองนะเจอของดีก็ให้แล้วเลย <laughs> เอ่อถ้าขุดกลางคืนนี่ไฟแลบเลยนะน่ะ <laughs> อ่ะ เป็นหินดานนะครับนะเพราะว่าตอนขุดหลุมบ้านก็โอ้โหบางหลุมก็ลงได้อ่าเมตรยี่สิบบางหลุมก็ลงได้เมตรห้าสิบนะครับเพราะว่าข้างล่างเป็นดานนะครับเป็นหินเขาเรียกอะไร อ่าหินนอนเวน <laughs> นะครับเป็นแผ่นเลยนะครับนะตรงที่บริเวณสร้างบ้านนี่โอ้โหข้างล่างนี่เป็นแผ่น อ่าแผ่นใหญ่ๆเลยนะครับเรียกว่าลงตรงไหนก็ มีแต่ อ่า หินนะครับนะเสร็จจากบ่อบำบัดเราก็ย้ายมาขุดบ่อเกิดนะครับ ตัวนี้ก็อ่าสามวงสองหลุมนะครับนะ <laughs> สามวงสองหลุมก็เป็นเท่าไหร่ล่ะเป็นหกวงใช่ไหมหกวงอ่าความลึกก็อยู่ที่เมตรห้าสิบนะครับเมตรห้าสิบ ก็ใช้ระดับเอาแบบว่าอ่า วางวางบ่อเสร็จแล้วนะฝาบ่อก็จะเสมอ อ่าเสมอพื้นอ่าพื้นฟุตบาทข้างบ้านพอดีนะ อ่าหลุมนี้ก็ลงได้เมตรห้าสิบนะครับนู้นข้างหน้านู้นนะ ส่วนข้างหน้านู้นเป็นหินนะครับตอนแรกว่าจะขยับอ่าไปข้างหน้านู้นนะครับแต่ทีนี้มันอ่า มันลงไม่ได้นะครับมันเป็นก้อนหินนะนั่นนะด้านหน้านู้นนะมันเป็นก้อนหินแล้วทีนี้ก็เลยต้องขยับถอยออกมาอีกห้าสิบเซนนะครับถอยมาอีกห้าสิบเซนอ่ะ พอถอยมาห้าสิบเซนก็ลงได้นะครับลงได้ถึงเมตรห้าสิบก็ถือว่าโชคดีนะครับ คุยกับช่างไว้ว่าโอ้โหถ้าลงไม่ถึงเมตรห้าสิบก็ต้องเล่นแยกกันแล้วนะ <laughs> อ่ะยังไงก็ต้องให้ลงได้สามวงนะครับ นะแต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับลงได้สามวงพอดีแต่ที่แน่ๆไม่รู้ว่าน้ำมาจากไหนนะครับโอ้โห น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ซะเหลือเกิน <laughs> เสร็จจากขุดบ่อเกอะแล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับนะแล้วก็มา ขุดขุดเก้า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 ขุด <laughs> อ่า นะเพราะว่างานนี้ก็เป็นงานเคลียร์ริ่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นงานขูดบางๆนะครับนะ อ่าดินที่เอาขึ้นมานะครับดินตัวสีแดงๆนี้อ่า ผมได้เอาดินจากข้างล่างขึ้นมานะครับอ่าส่วนขี้ปูนก็ เอาไปแทนที่นะ <laughs> ก็เปลี่ยนเปลี่ยนที่กันนะครับเราก็ฝังนะครับ ฝังขี้ปูนลงไปนะแล้วดินดีๆมันก็จะขึ้นมานะครับนะ <laughs> ขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอามากลบแทนอ่าแทนขี้ปูนนี่มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ กับงานปรับข้างบ้านเท อ่าฟุตบาทนะครับนะหรืองานเคลียร์ริ่งนะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อขอย้ายรถไปวางท่อสักครู่นะครับเป็นวางท่อระบายน้ำอยู่ข้างหน้านู้นนะครับนะอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ